ใครที่มาเที่ยวเฉิงตูนะครับก็จะคิดถึงธรรมชาติใช่ไหมวันนี้ผมจะมาแนะนำหนึ่งสถานที่นะครับทุกคนที่จะสวยไม่แพ้ใครแน่นอนครับและที่แห่งนี้นะครับที่ใครมาแล้วก็ต้องหลงรักภูเขาปี้เผิงโกประเทศจีนครับและปี้เผิงโกนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของคนจีนอีกหนึ่งที่เลยนะครับและมีธรรมชาติที่สมบูรณ์มากๆนะครับทั้งภูเขานะครับและทะเลสาบและสัตว์ต่างๆ มากมายนะครับแล้วผมได้เจอเจ้ากวางด้วยนะครับเชื่องมากครับมาใกล้เราเลย และที่นี่ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับ 4A ของจีนด้วยนะครับเมื่อเราถึงอุทยานแล้วนะครับให้เราซื้อตั๋วนะครับค่าเข้าประมาณ 70 หยวนครับค่ารถบัสประมาณ 60 หยวนครับที่อุทยานนะครับเขาจะเดินทางด้วยรถบัสของอุทยานเท่านั้นนะครับพอเรามาถึงจุดแรกนะครับเราก็จะมาถึงทะเลสาบหลงหวังไห่นะครับที่มีวิวรอบๆทะเลสาบเป็นภูเขานะครับและด้วยหิมะที่เกาะตามจุดต่างๆ ผมบอกเลยว่าของจริงสวยมากๆครับเดินมาข้างๆนะครับเราจะเจอน้ำตกนะครับที่น้ำจากทะเลสาบหลงหวังไห่ครับไหลลงมานะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าถ่ายรูปมากๆครับสวยเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ครับเป็นไฮไลท์นะครับชื่อทะเลสาบปันหยางนะครับเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับแต่ตอนที่ผมมานะครับทะเลสาบได้เป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วนะครับส่วนใครที่มาช่วงหน้าหนาวนะครับข้างๆเขามีที่สไลด์ให้เล่นนะครับไหนๆก็มาแล้วครับเอาเขาสักหน่อยครับ <laughs> ลงมาไม่เป็นท่าเลยครับ อันนี้ผมมาช่วงต้นเดือนมกรานะครับหิมะกำลังปกคลุมสวยเลยครับช่วงที่เขาบอกว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดนะครับคือช่วงฤดูใบไม้ร่วงกันยาครับถึงพฤศจิกายนนะครับแต่ผมคิดว่านะครับที่นี่น่าจะเที่ยวได้ทุกฤดูนะครับแต่ผมชอบฤดูหนาวครับส่วนวันนี้ขอตัวไปก่อนนะเพื่อนๆ ยังมีหลายที่ที่อยากจะพาไปนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไปเปล่าหละด้วยนะครับ